เพื่อที่จะได้ดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงนี้เรียนเชิญครับ
ค่ะก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีสมรสพระราชทาน แก่คู่บ่าวสาวนะคะ ดิฉันก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ นะคะอันที่หาที่สุดมิได้ ยังขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยืนขึ้นนะคะ ลุกขึ้นนะคะ เพื่อดื่มถวายพระพร ขอให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมราชานุวงศ์ทุกองค์ จง พระเจริญ และมีพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน
ขอบคุณ และก็ท่าน ทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เกียรติ ลุกขึ้นยืนเพื่อดื่มถวายพระพรชัยมงคลขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณท่านประธานครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมานะครับที่ทั้งคู่นะครับได้ รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ เข้าไปที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับได้ รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีนะครับได้ทรงประกอบ พิธีสมรสพระราชทานนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่ทั้งสองครอบครัวทั้งครอบครัวขันธวินโหและครอบครัวพ่วงสุดนะครับ